แรปโชว์ที่แรปโจโจ้โชว์หน่อย
โจโจ เอเซอร์ H6517 ABD ST โจโจเอ้ย สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำตัวนำเสนอตัว เอเซอร์ H6517 ST เป็นตัว ที่เหมือนกับตัว H657 ABD เลยนะครับ ในเรื่องความละเอียดของภาพไม่ว่าจะเป็น Full HD นะครับ หรือเมนูการใช้งานต่างๆ จะเหมือนกันเลย แต่สิ่งที่แตกต่าง อย่างเห็นได้ชัดก็คือตัวนี้เป็นตัว ShortThrow นะครับ วางใกล้แล้วเราสามารถที่จะได้ภาพที่ใหญ่ขึ้นได้นะครับเหมาะสำหรับห้องที่มีพื้นที่จำกัดนะครับ ตัวนี้ระยะฉายอยู่ประมาณเมตร 10 เซนเราก็จะได้จอระดับ 100 นิ้ว หรือประมาณ2เมตร 12 เซนนะครับ จุดเด่นก็หลักๆก็คือเป็น ShortThrow นะครับ แล้วก็ Full HD ความสว่างตัวนี้อยู่ที่ 3,000 ANSI นะครับ contrast 10,000 นะครับ อายุหลอดการใช้งานก็ประมาณ 8,000 ชั่วโมง เมนูการใช้งานหลักๆนะครับ ก็จะมี Display Mode นะครับเราก็สามารถที่จะปรับเลือกได้นะครับ ว่าจะใช้โหมดไหน ตามความชอบของเรานะครับ มีตั้งแต่ Standard นะครับ Movie นะครับ Dark Cinema Game นะครับ Sport User ปรับเองนะครับ User นะครับ Bright นะครับ แล้วก็ Standard นี้ผมจะตั้งเป็น Standard ไว้ก่อนนะครับแต่ตอนนี้ผมจะตั้งเป็น Standard ไว้ก่อนนะครับ ถ้าดูจากคลิปแล้วก็น่าจะเห็นความแตกต่างบ้างเล็กน้อยนะครับ อาจจะไม่ได้เห็นมากเหมือนมันดูด้วยตา เราจริงๆนะครับโอเคไหมโหมดต่อไป ต่อเลยนะครับ โหมดอย่างอื่นก็ ไม่มีอะไรครับ Standard ถ้าใครเคยได้ดูคลิปตัว H6517 ABD นะครับ ก็จะเหมือนกับตัวนี้เลยนะครับ ST ก็คือแค่ ShortThrow เท่านั้นเองนะครับ มี Display Mode Wall Color นะครับ ตามกระดานที่เราจะฉายไปเลยครับ ฉาก Brightness Contrast นะครับ พวกนี้ปรับตามนี้ได้เลย อุณหภูมิต่างๆ ครับส่วนใหญ่นี้ผมจะไม่ตั้งนะครับ เป็นค่าของทางโรงงานที่เขาเซตมา Image ก็เป็นโหมดการฉายของภาพนะครับ ฉายหน้าฉายหลัง หรือว่าจะเป็น ห้อยแขวนเพดาน นะครับ อันนี้ก็คือ ratio นะครับ ก็คือ3ตอนนี้ตั้งเป็น auto ไฟล์ที่ปล่อยออกมาแบบไหน มันก็จะ run ตามไฟล์ที่เราปล่อย นะครับ ฟังก์ชันพวกนี้ก็ไม่มีอะไร เป็นโหมด setting ก็เป็นพวกสกรีนหน้าจอครับ ว่าเราจะให้มันขึ้นอะไรเป็น Acer โลโก้หรืออะไร lamp นะครับ ตัวนี้ก็ เป็นโหมดพวก Eco โหมดประหยัดนะครับ หรือว่าเป็นเช็คชั่วโมงหลอดภาพได้นะครับ จากโหมดนี้เลย อันนี้ก็ไม่มีอะไรลำโพงครับ ตัวเครื่องมันมีลำโพงในตัวนะครับ น่าจะประมาณ 3 วัตต์
โจ้โจ้
รุ่นนี้รองรับ 3D นะครับ ถ้าเรามีไฟล์ 3D เรา สามารถที่จะดูได้เลย แล้ว
โจ้โจ้
ที่สำคัญรุ่นนี้ในราคาที่ 25,900 เนี่ยมัน มีแถมอันนี้มาด้วยนะฮะคู่หนึ่งเลย
สามมิติ
อะไรครับทำอะไรครับ
แว่น 3D ครับผมปกติ
โอ้ ยอดราคาเท่าไหร่ครับ
กล่องหนึ่ง 3,500 ครับ
โอ้โหแพงจังเลย
แถมฟรี นะครับ
โอ้ราคาก็ถูกแถมไม่อีก
ครับแถมครับ เอาอะไรเพิ่มไหม
โอ้โหถูกมากๆเลยอ่ะ ซื้อได้ที่ไหนครับเนี่ย
PROJector Outlet นะครับ Fortune ชั้น 4 นะครับ
ครับผมถ้าผมมารถส่วนตัว
ขึ้นมาเลยครับ วนมาตรงโซนฮะ
ตัวชม
โซนโลตัส
ใช่
นะฮะชั้น 5 นะครับ จะเจอลิฟต์ฝั่งโลตัสอ่ะ เห็นกระจกใสๆไหมครับ เลื่อนเข้าออกเดินเข้ามาเลย ลงบันไดเลื่อนมาแล้วก็จะเจอร้านผมเลยครับ
อ่าฮะ เจอเลยครับผมแล้วเจอ
ใช่ครับ
PC ไหมครับ
เจอครับติดต่อคุณเกยได้เลยครับผม
PC หล่อไหม เออเฮ้ยร้ายว่ะ
แต่ตอนออกบินก็เดี๋ยวผมบอกน้องขวัญเองครับผม
ไปออกเลย
หลักๆก็ไม่มีอะไร 3D ถ้าเรามีไฟล์ 3D ก็เปิด
3D รองรับ format อะไรบ้างพี่
format แล้วครับ มันก็มี มันก็ full อ่ะใช่มัน full format อยู่แล้วตัวนี้ครับ ได้ทุก format อยู่แล้วครับ
Main Packing Side by Side Top Bottom
ครับ ตามที่ 3D มีทั่วๆไปครับ มันก็รองรับตัวนี้มัน full format
ไม่ทำไมภาพมันสั่นเลยอ่ะ
2D 3D ได้ด้วย
ครับผม
2D to 3D ได้ด้วย
แค่เปิดเป็น 3D นะเนี่ย
ได้เหรอ convert ได้ด้วยเหรอ
มันเปิด 2D เป็น 3D นะ
ได้ได้พี่ก็ได้
ใช่ใช่มัน convert ได้
ไหนพี่ลอง convert เลย
2D เป็น 3D ได้
ไหนไหนหมด โอ้ย
ปึ้งเป็นเลย
เฮ้ยมันไม่
ภาพมันดูซ้อนอ่ะ
ต้องเอาไว้มันเทสนะ
ใส่ได้เลยเนี่ย
เดี๋ยว
แต่มันจะลอยน้อยหน่อย มันจะอาจจะไม่ลอยมาก เนี่ยเห็นไหมมันมีซ้อน
ซิงไว้เลย ใส่ไว้เขาได้เลย ซ้อนอยู่ได้
ได้แต่อาจจะไม่ลอยมาก
อาจจะไม่นั่นมาก
convert
รอยรอยรอยอยู่
รอยไม่เยอะ
รอยไม่รอยอยู่
เละๆปวดตานะดูอย่างเงี้ยสู้เราเอาหนัง 3D มาเปิดดีกว่า
รอยรอยอย่างนี้รอย
โคตรจะ มัวเลย
เนาะ
อ่ะ อันนี้ก็เป็นฟีเจอร์ เบื้องต้นหลักๆนะครับ ตัวนี้มาพร้อม Input HDMI 2 พอร์ตเลยนะครับผม รุ่นเก่าจะมาแค่พอร์ตเดียว ตัวนี้มาพร้อม HDMI 2 พอร์ต สีก็ค่อนข้างโอเคครับ ถ้าดูจากที่เราลอง rainbow นะครับ ในราคาที่ถือว่า ShortThorw ที่ถูกมากๆ ตอนนี้ นอกจากถ้าสมมติลูกค้าไม่สนใจแว่นนะครับ คุณเตยทำไง
เอาลดราคาเลยครับ
ลดไปเท่าไหร่ครับผม
เท่าไหร่ดีครับ 2,000 บาทอ๋อลดไป 2,000 บาทแล้วครับ เหลือ 23,900 มีเฉพาะแค่ตัวเครื่อง
ถูกมากๆครับ Full HD 4K เอ้ยไม่ได้ 4K รองรับ 4K
Full HD รองรับ 4K
Full HD ShortThorw
แล้วโชว์
ความสว่าง
เอา 3,000
3,000 ในราคาแค่
25,900 แถมแว่นให้เลยครับ 1 กล่อง 2 อัน ถ้ามาแว่นลดไปอีก 2,000 บาท
จัดไปครับโปรนี้ร้อนแรงมาก ตอนนี้ขายดีมากๆ แว่นนะครับ แว่น ราคาขาย 3,500นะครับผม
โจ
ดำเลย เยี่ยมเลย
โอ้ดีเกตสุดยอด
มีไฟล์อื่น
เป็นนินจา นะ ทำกินอยู่ ทำของกิน
ทำอะไรบาร์บีคิวล่ะ
อืม จะชัดอย่างนี้เปล่าลง YouTube แล้ว
ฮะ
จะชัดอย่างนี้เปล่า ไฟล์มันจะ drop ลงวะ เราไปอัพโหลดอะ
ไม่ดอก นี่มันอัพได้ถึง 1080p แล้ว
นี่ในระบบมี7ตัวไม่มีได้ไง
ครับเรามาดูอุปกรณ์ในกล่องนะครับของ เอเซอร์ ตัวนี้กันนะครับ นอกจากตัวเครื่องแล้วก็กระเป๋าแล้วนะครับผม ในกล่องก็จะมีคู่มือการใช้งานให้นะครับไว้ศึกษาการใช้งานพร้อมแบตเตอรี่นะครับในซองนะครับผม ก็ต่อมาก็เป็นรีโมทครับผมสำหรับ control โปรเจคเตอร์ได้เลยนะครับ สาย VGA นะครับสำหรับต่อคอมพิวเตอร์กับ โปรเจคเตอร์นะครับผม แล้วก็จะมีสาย AC power นะครับผม ก็คืออุปกรณ์ในกล่องก็มีให้นะครับสำหรับพร้อมใช้งานเลยนะครับ ก็คือเปิดเครื่องนะครับ แล้วก็ต่อคอมพิวเตอร์หรือจะต่อเครื่องเล่นอะไรก็ได้นะครับ แบบพร้อมใช้งานตามนี้เลยครับผม